สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูอาการของเครื่องตัดหญ้าที่พอมันร้อนปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เครื่องมันดับนะครับ เครื่องมันจะติดติดดับดับนะครับ สตาร์ทตัดได้แป๊บหนึ่งมันก็จะดับนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ อาการมันจะเป็นแบบนี้นะ คือเราจะเร่งยังไงมันก็เร่งไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันจะส่ายอย่างแรงเลยนะครับ สักพักหนึ่งเราจะบีบคันเร่งยังไงมันก็ไม่ไปนะครับ และสักพักหนึ่งเครื่องมันก็จะดับแบบนี้นะครับ อันนี้คืออาการของคอยล์ไฟมันเสื่อมสภาพนะครับ ซึ่งคอยล์ไฟของมันเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการเปลี่ยน เราก็มาเปลี่ยนตัวคอยล์ไฟตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาถอดตัวหน้ากากคลุมตรงนี้ก่อนนะครับ ของใครจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลักษณะการเปลี่ยนก็คล้ายๆกันนะครับ ผมก็ถอดฝาข้างบนนี้ออกก่อนนะ แล้วตัวคอยล์ไฟมันก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวคอยล์ไฟคือตัวนี้ ที่มันจะส่งกระแสไฟไปที่ตัวหัวเทียนนะครับ เนี่ยมันจะเชื่อมกับหัวเทียน สาเหตุที่มันดับก็คือตัวนี้มันไม่ส่งกระแสไฟไปนะครับ ปัญหาของเครื่องตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ผมก็สั่งซื้อตัวคอยล์ไฟตัวใหม่มาเรียบร้อยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยราคาประมาณนี้นะครับ อาจจะถูกหรือแพงกว่านี้ก็ได้นะครับ ทีนี้วิธีการสั่งก็คือเราต้องเช็คก่อนว่าตัวของเราเนี่ยมันเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ย้ำนิดนึงนะครับว่าเราต้องสั่งให้มันตรงกับตัวรุ่นของเรานะ เราต้องเช็คให้ดีๆว่ารุ่นของเราเนี่ยเป็นยี่ห้ออะไร แล้วก็สเปคลักษณะเป็นยังไงนะครับ แล้วค่อยสั่งนะ ไม่แนะนำให้สั่งมั่วๆนะครับ เพราะว่าพวกคอยไฟพวกนี้มันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ถ้าเราสั่งไม่ได้เหมือนตัวเดิมเป๊ะเนี่ยมันจะใส่เข้าไม่ได้ล็อกของมันนะครับ เราก็จะเสียตังค์ฟรีๆนะครับ ก่อนที่ผมจะสั่งเนี่ยผมต้องมาดูยี่ห้อก่อนนะ เนี่ยยี่ห้อตัวนี้คือ AIPU นะครับ ผมมาดูยี่ห้อ AIPU แล้วก็ดูข้างๆ ข้างๆตรงเนี้ยว่ามันระบุอะไรอย่างนี้ ตัวนี้นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์สี่เจ็ด อะไรพวกเนี้ย เราดูพวกนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ดูลักษณะหน้าตาของตัวคอยว่าหน้าตามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ แล้วเราก็มาสั่งนะครับ เนี่ยตัวที่ผมสั่งมาก็เป็นแบบนี้นะครับ AIPU นะครับ ตัวที่สั่งมานี่นะครับ AIPU นะ เลขข้างๆตรงนี้ก็คือ หนึ่งสี่ศูนย์ ยี่สิบเจ็ด ดี เราก็สั่งให้เหมือนกันนะครับ หน้าตามันก็มี มีเขาเป็นแบบคล้ายๆกันนะครับ ถึงจะใส่เข้าล็อกมันได้นะ รูปร่างของมันจะเป็นรูปแท่ง ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราดูตัวที่มันติดอยู่ในนี้ลักษณะนี้นะ ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนนะครับ วิธีเปลี่ยนก็คือเรา แล้วก็ถอดตรงนี้ก่อนนะ ติดกับหัวเทียนนี่ออกมา แล้วก็จะมีสายพวกนี้นะ แล้วก็ดึงสายออกมานะครับ แล้วก็ดึงสายพวกนี้ออกเลยนะครับ ดึงได้เลยนะ นี่นะครับ แล้วตรงนี้ก็ดึงออกได้นะครับ แล้วเราก็เอาประแจหกเหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นเบอร์สามนะครับ เราต้องดูว่าที่เครื่องของเราต้องใช้เบอร์อะไรนะครับ ก็ขันมันออกนะ คือถ้ามันแน่นมากๆนะครับ ผมไม่แนะนำให้ ใช้ค้อนตอกหรือว่าใช้อะไรตอกนะครับ เพราะว่าถ้าตอกเข้าไปเนี่ยตัวนี้มันจะเสียนะครับ ถ้ามันเสียแล้วมันต้องเปลี่ยนตัวนี้ทั้งตัวนะครับ หรือต้องไปเชื่อมอลูมิเนียม ซึ่งหาเชื่อมยากนะครับ แล้วมันต้องเพิ่มค่าแรงค่าอะไรอีกเยอะนะ ทีนี้ถ้าใครที่ หมุนตัวนี้ไม่ได้นั้นอย่าตอกนะครับ ให้ใช้วิธีค่อยๆหมุนหรือว่าถ้าใครหมุนไม่ได้ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่ประแจเข้าไปแล้วก็ใช้ ประแจแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็ ค่อยๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะออกนะครับ แล้วก็ขันออกมาเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกมานะครับ เนี่ย ตัวที่มากับตัวเครื่องนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะ วิธีการใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็เอากระดาษนะครับ อันนี้ผมเอากระดาษ เอ สี่ นะครับ มาลองนะ ลองตรงตรงนี้นะครับ เพราะว่าไอ้นี่มันจะมีแม่เหล็กอยู่นะ แม่เหล็กตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้คือแม่เหล็กนะครับ เราก็เอากระดาษรองไว้นิดนึงนะครับ ถ้าไม่รองเดี๋ยวมันจะติดกับแม่เหล็กแล้วเราจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับ ผมก็พับครึ่งแล้วก็มารองตรงนี้นะครับ รองเพื่อไม่ให้ติดกับตัวแม่เหล็กนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวคอยไฟเข้าไปนะครับ ขันน็อตเข้าไปนะครับ ข้างบนนี้ต้องใส่สายเข้าไปด้วยนะครับ ขันน็อตเข้าไป เราก็มาใส่สายนะครับ เอาสีดำเนี่ยมาใส่กับสีแดงตรงนี้นะครับ ส่วนสีแดงตรงนี้ให้ใส่กับสีดำตรงนี้นะครับ แล้วก็ร้อยใส่เข้าไป ก็พับ พับเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ เราลองทดสอบดูว่าตัวคอยไฟตัวนี้มันจ่ายไฟหรือยังนะ ก็โดยการถอดหัวเทียนมานะครับ แล้วก็หัวเทียนมาใส่ในนี้นะครับ ใส่แล้วเราลองวางตรงนี้ ลองสตาร์ทดูนะครับ ถ้ามีประกายไฟขึ้นก็แสดงว่ามันจ่ายไฟแล้วนะครับ ลองสตาร์ทดูนะทีนี้เราก็ลองมาสตาร์ทดูนะครับโอเค ตอนนี้ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ ก็สรุปนะครับ สรุปก็คือผมเปลี่ยนตัวคอยไฟตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ผมแนะนำให้เราลองตัวเก่าเราลองถอด ลองถอดหัวเทียนออกมานะครับ เอาเสียบแล้วก็เอาจิ้มลงไปตรงนี้แล้วก็สตาร์ทดู ถ้ามันไม่มีไฟกระพริบเลยเนี่ย มันอาจจะเป็นที่หัวเทียนก็ได้นะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ดูถ้ามันยังไม่มีไฟอีกเลยก็แสดงว่าเป็นที่คอยไฟนะครับ คอยไฟมันเสื่อมนะครับ แล้วเราค่อยๆเปลี่ยนนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ใช่สาเหตุ ตัวนี้อาจจะไม่เสียก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คก่อนนะ เช็คคอยไฟ เช็คหัวเทียนก่อน ถ้ามันไม่ได้จริงๆ ก็คือเป็นคอยไฟค่อยเปลี่ยนคอยไฟนะครับ ใครสนใจคอยไฟก็คลิกใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ